ตราบใดหมอลำยังคงทำว่าโอ้ละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ วันนี้ยังมียี่ห้ออีสาน หัวใจตลอกกับกระบอกนอนบ่ตอนว่าอีหลีบ่มีหยังก่อนสู้สิสอนแฟนน้องบ่มี ใครบ่สงสารนางหักว่างามมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้หลงว่าจีบหักอี หาพี่ท่าเด ละว่าเอ้ยสร้างบ่อยู่ จองเอาผู้มาใจ
ก็ขอสวัสดีกับพ่อแม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง นั่นหมายความว่ามื้อคืนนี้นะคะ เท่าที่เห็นภาพนะคะ อีหลาน้อยออกมานี่กรี๊ดว่าซั่นพี่น้อง ฟังเสียง ผู้คนมาหลักหมื่น บ่หลักหมื่นได้จั่งใดพี่น้อง เพิ่นไปทำการแสดง เพิ่นบอกเลยว่ามันมาหมดอำเภอนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นอำเภอที่บอกว่าเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกัน เพิ่นขายบัตรไปทั้งหมดหลายกว่า 6,000 บัตรนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาตื่มหน้างานอีกบอกว่าล้านแตกนะ หลักหมื่นขึ้น ผู้คนนี่อาญะนะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองไม้งามเมื่อคืนนี้ ตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และพร้อมกันนี้ในระหว่างที่แอดเพนเองก็มีให้ชมแล้วนะคะพี่น้อง ในระหว่างที่กำลังทำการแสดงนะคะ หลายผู้หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ โอ้ย มาเบิ่งสังเกตว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่บอกว่าสุดยอดนะคะ เดี๋ยวแอดเพนจะนำเสนอให้ฟัง อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋ง เกิดมาเพื่อดัง กำลังใจทุกวันครับ ลูกสาวคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วโลก พี่น้องทั่วโลกนะคะ พร้อมกันนี้ก็มีคนมากดไลค์ 161 กดไลค์ 161 ครั้งเลยทีเดียวสำหรับคอมเมนต์นี้ว่าจะไป โคตรภูมิใจที่ได้เป็น FC อีหล่า อันนี้ก็บ่น้อยพี่น้อง 40 กว่าคอมเมนต์เลยทีเดียวนะคะ อีหล่า ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย สุดยอด สุดยอดไปเลย รออีก 2 ปีเข้า 20 ปี นางจะยิ่งดังสุดๆ ทุกภาคต้องเข้าถึงคำว่าสาวน้อยร้อยล้าน คนที่ทำให้หมอลำมีกระแสนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ 100 กว่า 100 กว่าไลค์เลยทีเดียวนะคะ อีหล่ารูปร่างได้สัดส่วน แขนขาผิวพรรณสะอาด หน้าตาสวย สรุปสวยน่ารักเหมือนตุ๊กตา ไม่ผอม มีน้ำมีนวล มีออร่า สุดยอด สรุปก็คือสุดยอด พี่น้อง ฟังเบิ่งเขาเจ้าคอมเมนต์มานี่บอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าหลายผู้หลายคนนะคะพี่น้องเข้ามา หนูทำหน้าที่ของหนูไป ส่วนรางวัลคมชัดลึก คมชัดลึกอวอร์ด เดี๋ยวพ่อๆ แม่ๆ FC จัดให้ครับ ว่าซั่น อันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง นี่ฝ่ายดูแลเรื่องคมชัดลึกนะคะ พ่อๆ แม่ๆ นี่บอกเลยว่าใจถึงพึ่งได้อีหลีพี่น้องนะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้ยินว่านำโด่งเลยเด้พี่น้อง ยิ่งใกล้มื้อใกล้เว็นเท่าใด ยิ่งบอกเลยว่าต้องรีบกระหน่ำนะคะ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าสุดยอดมากๆ ลูกสาวคนเก่ง สะออนเสียงมาตรฐานเยี่ยมยอด โอ้ยเนาะ ยอดเยี่ยมนะคะพี่น้อง ของแท้บ่จกตา อาญะคือเก่า เพิ่นว่า ขวัญใจหน้าฮ้าน ขวัญใจมหาชน ตัวจริง เสียงจริง สวยงาม น่ารัก ตาฮักมากๆ โอ้ย อีโมจิเพียบนะคะพี่น้อง สุดยอดนะ นี่แต่ละคอมเมนต์บอกเลยว่าเลิศอีหลีนะคะ มีมาอีกพี่น้อง อีหล่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครเกิน สังกะสีแตกทุกงาน พี่น้อง ตั้งแต่อ่านมานี่บ่ทันมีคอมเมนต์ที่คิดต่างแม้แต่น้อย สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายโหวตให้ลูกสาวไม่เป็น ขอติดตามผลงาน ช่องของพ่อนนท์ พ่อกานต์ชัย ลุงอำนาจ และช่องหลัก รักนะ หล่าน้อย โอ้ย พี่น้อง นี่ก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นโหวตบ่เป็นนะคะพี่น้อง แต่ก็ส่งกำลังใจบักคักนะคะพี่น้อง เอา เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง อุ๋งอิ๋งคือผู้ที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ทำให้คนหันหลังกลับมามองดูหมอลำ ทั้งผู้ ใหญ่ ทั้งผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่หันกลับมาดูหมอลำอีกครั้ง เนาะเห็นบ่อยมากตั้งแต่อีหลาน้อยเข้ามาพี่น้องแม่นอีหลีผู้เฒ่าผู้โตเข้ามาเบิ่งแต่แอดเพชรเองก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ก็กลับเข้ามาเบิ่งนี่เนาะแม่นว่าพี่น้องต้องบอกว่าผู้เฒ่าผู้โถนี่ร่วมแอดเพชรนำ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ราชินีสังกะสีแตกอุ๋งอิ๋ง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  นี่คือบอกว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องทุกคนชื่นชมนะคะ สะออนอีพ่ออีแม่มาทางอำเภอบ้านกวดเพิ่นสะออนอีหลาหลาย สะออนคักพี่น้องอีหลาน้อยกำลังออกมาพอดีอุ้ยเขาเจ้าส่งเสียงมาเบิ่งตั้งแต่มาออดิชั่นหลังฮ้านกับแม่พุ่นเห็นบ่ ทั้งๆที่อีหลาบ่ได้ยินดอกแต่ว่าขอให้ได้เว้าประมาณนั้นนะคะ เราต้องยอมรับสมองอัจฉริยะของบอสโจที่ปูที่ปั้น บวกกับพลังวิเศษของน้องนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋ง ให้โด่งดังพี่น้องอันนี้คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นยอมรับนะสมองอัจฉริยะนั่นก็คือบอสโจนะคะผู้บริหารสมองเพชรประมาณนั้นนะคะ กระแสแรงไม่มีแผ่วคนล้นหลาม สุดๆไปเลย FC สงขลาพู้นน่ะอยู่ทางใดก็เข้ามาพี่น้องเอ้ยสุดยอดเนาะตามนั้นพี่น้องมีมาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้ บอกว่าอีหลาน้อยเฮาจัดหนักจัดเต็ม ยิ่งกว่าคำว่าอาญะนะคะพี่น้องโดยเฉพาะเพิ่นว่าอำเภอนี้บอกว่าเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันอีหลีนะคะเบิดอำเภอเลยอำเภอบ้านกวดเด้อพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้ทุกหมู่บ้านและแน่นอนที่สุดบ่ว่าไปไสพี่น้องเต็มอาญะ บอกเลยว่าแน่นทุกหม่องนะคะนี่เด้หาลางคนบอกว่าถ้าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อออกมาเรียกว่าเต็มทุกโรง ถ้าเป็นจังซี่ถ้าเต็มทุกโรงเต็มทุกมื้อ แน่นอนที่สุดว่า พันล้านบ่ไกลเกินเอื้อมเอาจังได๋ก็ฝาก17กรกฎาคมนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีหลาน้อยนำแสดงนะคะเหมือนเดิมนะคะพี่น้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ